สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เครื่องคัดทำความสะอาดข้าวทำความสะอาดข้าวได้ทั้งข้าวเปลือกและข้าวสาร เป็นรุ่นสองระบบครับ มีระบบลมดูดและตะแกรงคัดสามชั้น เครื่องนี้ออกแบบมาให้สามารถวางกระสอบข้าวไว้บนตัวเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นระบบลมดูด ที่เห็นจะเป็นข้าวลีบนะครับ มีข้าวลีบมีดอกหญ้า ฝุ่น เศษดิน มอดต่างๆ ออกจากข้าวเปลือกครับ ส่วนที่สองจะเป็นการคัดด้วยตะแกรงสามชั้นครับ ตะแกรงชั้นบนจะคัดเศษวัสดุชิ้นใหญ่ๆ เช่นฟาง เฟือง ฝักดอกหญ้าออกจากข้าวเปลือก ข้าวเปลือกที่ได้จากการคัดทำความสะอาดจะออกชั้นที่สองครับ ส่วนที่สามจะคัดดอกหญ้า เศษหินเล็กๆ เศษฝุ่นต่างๆครับ
โปรโมชั่นข้อเสนอสุดพิเศษและของรางวัลอีกเพียบขอย้ำว่าอีกเพียบวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายน
นี่เป็นการทำงานในส่วนของการคัดข้าวเปลือกครับ